สวัสดีพี่น้อง
อ้ายสิซื้อปุ๋ยแถมมา
วัยรุ่น น้องๆและพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
บ่มีปัญญาไปซื้อ
วันนี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ วัยรุ่นทั้งหลาย
สูตรแค่ข้าวกะเพรา
พวกนักเลงทั้งหลาย ถ้ารู้จักผมหรือเคยเห็นที่ไหนก็ทักเฟซหรือเม้นใต้ติ๊กต็อกได้นะครับ เข้าไปทักข้อความก็ได้นะครับ
อยากได้อิหยังก็จั่งค่อยสร้างสู่เอา
วันนี้ ก็อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ
เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย
ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับ วันนี้อยู่บ้านนะครับ ฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พาวัยรุ่นไปเที่ยวก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับ ก็พี่น้องๆเพื่อนๆก็ระมัดระวังด้วยครับ หน้าฝนช่วงนี้ถนนมันลื่นนะครับ หรือจะมีงานจัดทริปที่ไหนก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ใส่หมวกกันน็อกนะครับ มีอะไรครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ